ฮัลโหล สวัสดีครับกลับมาพบกับชายอีกแล้วนะครับ วันนี้ชายก็อยู่ใน Mercedes Benz นะครับ เป็น C Class เป็น The New C Class นะครับ C Class Generation ใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วนๆนะครับ สองรุ่นด้วยกันก็คือ C สอง สอง ศูนย์ D จะแบ่งเป็นสอง type ก็คือ type ที่เป็นเน้นความหรูหราหน่อยอวันการ์ดนะครับ กับตัว type ที่เน้นความสปอร์ต อย่างเช่นคันนี้นะครับ เป็นตัว เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะครับ มีกำลังมากกว่าเดิมเนี่ยคือ สองร้อย แรงม้า มีแรงบิด สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ เก้า สปีด ออโต้ขับเคลื่อนล้อหลัง ส่วนสนนราคา อยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า ล้านบาทนะครับ ก็ประมาณ สาม ล้าน ส่วนที่เป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยก็จะถูกลงไปประมาณ สี่หรือห้าแสนเนี่ย สองสี่เก้าหรือสองห้าเก้า โดยประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ชายกำลังขับอยู่นะครับ สิ่งที่เห็นเลยจาก generation ที่แล้วมาสู่ generation นี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงของห้องโดยสารภายในนะครับ เข้ามาแว็บแรกเลยคือดีไซน์เนี่ยไม่คุ้นตาเลยครับ สิ่งที่คุ้นๆเนี่ยคือมันถูกปรับเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของออปชัน อำนวยความสะดวกสบายนะครับ คือเอาจริงคือเขาจะมีครบเหมือนเดิมและอาจจะมากกว่าเดิมด้วยนะ แต่ตำแหน่งทุกอย่างนะครับมันถูกย้ายไปแล้ว อย่างระบบตัวที่เป็น เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับ อ่า เมื่อก่อนมันจะเป็นปุ่มให้กดอยู่ตรงคอนโซลเกียร์แถวนี้ใช่ไหมฮะ ตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยคือไปกระจุกรวมอยู่ในหน้าจอกลางอันบิ๊กบึ้ม อันนี้หมดแล้ว คือสามารถ control ได้จากการปุ่มกดเลยนะครับ เป็นปุ่มกดหน้าจอเหมือนเหมือน touchpad เหมือน iPad เลยนะครับ แต่เอาจริงคือมันสะดวกนะ ชายชอบ แต่ข้อเสียที่ชายรู้สึกไม่ชอบเลยก็คือ มันมันไปหมดเลยครับ เวลาสะท้อนแดดคือแบบโอ้มันเบิร์นรอยนิ้วมือเต็มไปหมดเลยครับ มันอาจจะต้องดูแลรักษากันบ่อยนิดนึงทำความสะอาดบ่อยนิดนึงนะครับ ถัดจากหน้าจอกลางตรงนี้นะครับไอสิ่งที่จะมาควบคุมออปชันฟังก์ชันอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยก็คือจะอยู่บนพวงมาลัยแล้วนะครับพวงมาลัยตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัยดีไซน์ดีไซน์คล้ายๆจะเป็น เอ เอ็ม จี เหมือนกันเป็นก้านก้านคู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม multifunction นะครับ มี paddle shift ด้านหลัง แล้วก็เป็นเกียร์เกียร์คอเหมือนกันตรงนี้ ตัวด้ามเกียร์เนี่ยก็จะมีดีไซน์ที่แปลกใหม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ชุดมาตรวัดชุดมาตรวัดตรงนี้ก็คือจะเป็นเป็น full digital แล้วนะครับ อยู่หลังพวงมาลัยนี่ก็มีขนาดที่ใหญ่บิ๊กบึ้มเหมือนกันนะครับ มองดูสบายตามาก รวมไปถึงช่องแอร์ด้วยนะครับ ช่องแอร์ที่เป็นแบบอารมณ์เหมือนเหมือน turbine look ที่เราคุ้นๆจาก generation ที่แล้วนะครับ ตอนนี้เราไม่มีแล้ว มันจะเป็นทรงแบบดีไซน์แบบล้ำๆเป็น ดีตอนดีตอนหน่อยดูแบบ สวยดีสวยดีครับแล้วก็ลงตัวกับงานดีไซน์ภายในที่ต่างจาก generation เดิมดีครับสวยดีนะครับ ดูล้ำสมัยดี ในเรื่องของงานดีไซน์ภายนอกนะครับ เท่าที่ได้ลองเดินเดินดูรอบคันแล้วนะครับ ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่าเป็น เอ เอ็ม จี Dynamic เพราะฉะนั้นนะครับองค์ประกอบของเขาเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เป็นเป็น เอ เอ็ม จี Look นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะครับ ตัวกระจังมันเท่มากนะ ลองได้ดูมาจะเป็นรูปเป็นรูปดาว คือเฟี้ยวมากนะครับ แล้วก็ ตัวกระจังตัวนี้มันดูสปอร์ตนะครับ ดูสปอร์ต ด้านข้างดูดูดีโดยเฉพาะล้อนะครับ ล้อเป็นลาย ลายแบบการเยอะนะครับ แล้วก็ขนาดเนี่ยสิบเก้า นิ้ว มีติดอยู่นิดเดียวครับ ติดอยู่เนี่ยคือดีไซน์ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายชายรู้สึกว่ามันแบบ มันดูเรียบ นะครับ มันดูเรียบไปนิดนึง มันถ้าแบ่งกันเปอร์เซ็นต์ความสปอร์ต เปอร์เซ็นต์ความสปอร์ตของด้านหลังอ่ะยังไม่เท่ากับด้านหน้าและด้านข้างฮะอยากได้อะไรที่มันแบบลูกเล่นที่มันดูแบบสะดุดตา มันเฉียวเฉียวนิดนึงนะครับ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันดูเรียบไปนิดนึง เพราะฉะนั้นในเรื่องของงานดีไซน์เนี่ยอันนี้อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะ ส่วนใครถูกใจไม่ถูกใจยังไง แนะนำว่าให้ไปเดินดูรอบคันเอานะครับสำหรับภาพรวมนะครับ ภาพรวมในการการในลองขับนะครับ ด้วยความที่เป็นเครื่องดีเซลเนี่ย ในเรื่องของ response การตอบสนองนะครับ เวลากดคันเร่งเร่งแซงพวกนี้ ช่วงจังหวะ ความเร็วต่ำๆถึงความเร็วกลางๆเนี่ยดีอยู่แล้วหายห่วงเลยนะครับ เกียร์ส่งกำลังต่อเนื่องนุ่มนวลเก้า speed นะครับ ให้ความมั่นใจได้เป็นรถที่เน้นการเดินทางดีกว่านะครับ เป็นการเน้นการโดยสารการเดินทาง ขับขี่สบายนะครับ มีกำลังให้ใช้ต่อเนื่องนะครับ นั่งสบาย ต้องบอกว่าแม้จะเป็นแม้เรื่องของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์หรือพวงมาลัยเนี่ยจะปรับเป็นโหมดสปอร์ตแล้วนะครับ ก็ก็ยังให้ความสบายในการขับขี่ได้ดี นะครับ ส่วนช่วงล่างเนี่ยช่วงล่างเป็นแบบเป็นแบบ fix มาแล้วนะครับ ก็คือปรับเซตมาแล้วไม่สามารถปรับอะไรได้ ตรงนี้ก็คือมีความเป็นกลางค่อนข้างสูงนะครับ ให้ความนุ่มนวล งานเกาะถนนอ พอมั่นใจได้ในความเร็วสูงนะครับ แต่แต่อาจจะมีนิดนึงนะ ก็เข้าใจว่ามันเป็นรถที่ในเรื่องของอการโดยสารนะครับ เน้นการใช้งานที่สะดวกสบายมากกว่า ติดอยู่นิดเดียวนะครับ ก็คือเรื่องเรื่องเบาะนะครับ เรื่องเรื่องเบาะซึ่ง มีเสียงนะครับ มีเสียงแว่วๆมาว่านะครับ ผู้ชายหุ่นหมีเนี่ยเวลานั่งแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้าง เป๊ะๆไปสักนิดหนึ่งนะครับ ก็อาจจะ อาจจะคือนั่งได้แหละ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ดีกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นผู้ชายไซส์ปกติเนี่ยก็เรียกว่าตอบโจทย์อยู่นะครับ สะดวกสบายได้เลยสำหรับในส่วนต่อมานะครับเรื่องของการขับขี่เนี่ยเรื่องของเสียงนะครับ การดูดซับแรงสั่นสะเทือนของตัวโช้คเนี่ยผมผมผมให้ผ่านนะครับ เรื่องเสียงเรื่องเสียงอันนี้ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า คันนี้เป็นตัว Option เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับล้อที่ให้มาคือขนาด สิบเก้า นิ้ว เพราะฉะนั้นมันจะมากับยางซีรีส์ที่ค่อนข้างบางอยู่แล้วนะครับ ประมาณ สี่สิบ โดยประมาณนะครับ สี่สิบ สี่สิบห้า ประมาณนี้นะครับ มันค่อนข้างบางอยู่แล้ว เพราะนั้นเรื่องของเสียงเนี่ยครับมันมันมี มันไม่ใช่เรื่องปกติมันไม่ใช่เรื่องผิดธรรมชาตินะครับ มันมีอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าด้วยความที่อย่างที่รู้กันว่าเป็น Mercedes Benz นะครับ คือในเรื่องของฉนวนกันเสียงเรื่องของการ soft เสียงต่างๆเนี่ยคือเขาทำการบ้านมาดีแล้ว เพราะนั้นไอ้เสียงจากยางจากล้อ สิบเก้า นิ้ว จากยางซีรีส์แก้มบางๆเนี่ย มันสามารถลดทอน การรบกวนออกไปได้เยอะ ออกไปได้ดีทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องความเงียบในห้องโดยสารได้ดีอยู่ เรื่องต่อมานะครับก็คือเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองนะครับ อันนี้ต้องสารภาพก่อนว่า ในการเดินทางของชายเนี่ยนะครับ ไม่ได้ เน้นไม่ได้ปั้นไม่ได้แต่งเพื่อจะเอาตัวเลขความประหยัดครับ เน้นการใช้งานจริงเป็นหลัก ตอนไหนอยากสนุกก็กด อยากได้ความเร็วสูงก็กด อยากชิลก็ยกนะครับ ตอนนี้อัตราสิ้นเปลืองที่ทำได้อยู่ที่ประมาณ สิบสอง สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับสำหรับชายเนี่ย กับน้ำมันดีเซลเนี่ยถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ ซึ่งเอาจริงมันก็เป็นทางเลือกที่ดีแหละในช่วงน้ำมันแพงขนาดนี้โดยเฉพาะเบนซินนะครับ การหันมาบริโภคดีเซลเนี่ยก็ก็ถือว่าช่วยประหยัดได้ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองขนาดนี้ของ The New C Class ตัวเนี้ย C สอง ศูนย์ D เนี่ยทำได้เท่านี้ในการใช้งานจริงๆ วิ่งกันเป็นหลักร้อยกิโลความเร็วร้อยกว่าบ้างร้อยยืนพื้นไม่ต่ำกว่าร้อยครับ ก็ได้เท่านี้ถือว่าโอเคนะครับชายพอใจถือว่าดีดีทีเดียว สุดท้ายนี้นะครับยังไงก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ชายด้วยนะครับ กับช่อง iAMCAR Channel นะครับแล้วไว้โอกาสหน้ามีอะไรใหม่ๆมา เราจะเอามานำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันอีก